โอเคมาตู้เฟส เราต้องเริ่มที่ริโอดิ โอเคริโอ เริ่มที่ริโอก่อน เดี๋ยวนะตู้เฟส เอาล่ะ ถ้ามิกะยังออกมาอีกนะ ฮ่ากูบอก โอเคไป กูว่า200อีกแหละ ไม่เคยพ้นสถิตินี้เท่าไหร่ <laughs> ไปเลยแล้วกัน <sighs> ร้อนว่ะ ร้อนว่ะ อ๋อมันคูณด้วยนี่ว่ะ ยังไงก็หลุดเลท <laughs>
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ไม่ค่อยจะว่างอะไรเลยว่ะ
給食部の風花です。ゲヘナ学園給食部の修行部のマスコットババンと登場。お待たせ先生。で、今日は何しよっか。
เอ๊ะช่วงนี้เจ้าพี่จะคูณได้บ่อยว่ะ ลางอะไรปะวะเนี่ย เออ โอเค โอเฟสยังไม่ค่อยหวัง <coughs> ส่วนเดทออกบ่อย
ついに登場。さあ、これから楽しく遊ぼう、先生。
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กับตุ้งเฟสแม่งไม่เคยหวังเลย
ごきげんよう。あ、小さいからってなめない。ご主人様と一緒に
アリウススクワットのミサキ。今は主のいない猟犬みたいなものだから。
โอเคปกติ
リードはあげる。
ปกติดี
好きに命令して。
少女を美しくするのは。
怪我をされた方はいらっしゃいま、怪我をされた方はいらっしゃいます。
ご主人様と一緒に。ごきげんよう。や、先生。
<laughs>
一緒にグラフィティ描きに行かない？
ปกติดี <laughs> อ้าย
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
<sighs> อืม จิ้มตรงนี้ โอ้โหเหี้ย
呼ばれて飛び出て参りました。みんなのスーパースター、宇沢レイサ登場です。
เฮ้ย เพิ่มเรทแท้ๆ เฮ้ย เมื่อวานตู้มันไม่เพิ่มเรทนี่หว่าแต่เอาอย่างเยอะเลย หมดดวงแล้วมั้ง อืมก็ทีละหนึ่งอยู่ดีแฮะ
自警団任務の延長ですね。
えへへ。
最高のご奉仕をおや。
説明や解説が給食部の風花です。怪我をされた方はいらっしゃいます。
小さいからってなめないで。私が。ごきげんよう。あ。
อืม
うわあ、先生でしたか。誰かと思ってびっくりしました。
อืม อืมก็โอเคแหละ <laughs> โอเค70จะได้ไหมหนึ่งอ่า อืม ทีนิตี้มาแล้ว มิกะยังไม่มานี่หว่า แต่ครั้งล่าสุดมันลังลอยนี่หว่าโอเคไปต่อ เซอร์ไพรส์หน่อยขอแบบเซอร์ไพรส์ <laughs>
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
200แหละรอบเนี้ย ยังไงก็200ไม่เคยพ้นสักที เอ้ยฝ่านี่ไม่เซอร์ไพรส์เลยแฮะ
ごきげんよ
เอ้ย
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
เอ้ยรอบไม่เพิ่ม rate เขายังเซอร์ไพรส์เลยนะ
はじめまして。
นี่เพิ่ม rate จริงเหรอ เอ๊ะ รอบที่3แล้วนะ รอบที่3แล้วนะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
อือฮึ ครึ่งครึ่งเหรอ โอ้ ลอยแล้วนี่หว่ายังไม่โผล่เลย เฮ้ย Come on come on come on เริ่มไม่ดีเลยโอเค2ต้องมาแล้วแหละ อีโอเคมาละ
ミレニアムサイエンススクールセミナーの塚月リオよ。最も合理的な答えを提示してあげる。
เฮ้ยโอเค รอดแล้วหนึ่ง
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
แต่เดี๋ยวไม้สุดท้าย เนรุชัวร์
ご主人様と一緒に。怪我をされた方はいらっしゃいます。ミレニアムサイエンススクール。ミレニアムサイエンススクール。説明や解説が必要
โอ้โหมิเลเนียมรัวๆเลยนี่ว่ะ
なら私に任せてください。すべての出会いは必然。ミレニアムサイエンススクール。
อ๋อ เอ๊ะ เฮ้ย
ミレニアムサイエンススクールのミカモネル、ただいま参上したぜ。と、あ、この服何かおかしいっていうのか？
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ <laughs> เป็นไปได้แล้ว <laughs> 1 2 3 4 5 Millennium 5 6 7 110เป็นไปได้ว่ะ 1.110 ก็เหอะ <laughs> เอ้ย บานา เอ้ย เอ้ย <coughs> เออ คือดีใจแหละดีใจเฮียดีใจชิบหายสัส โอ้ ต่อดีบอกวะ ต่อดีบอกวะ อ่ะอีกทีแล้วกัน อีกทีแล้วกัน อีกทีพอ พอแหละต้องพอต้องพอ อนาคตจุก มีตู้อีก 7-8 ตู้รออยู่ ปิดท้ายมา อีกทีป่ะ <laughs> โอ้
別に協力するつもりは。
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ミレニアムサイエンススクール所属、
ขอเมตาสักตัวสิ
音瀬小玉。
やあやあ、
<laughs> เมตาจริงด้วย
会えて嬉しいよ先生。今日もキャンディーみたいな甘い一日になりそうだ。
โอเค พอต้องพอไม่ได้ 7-8 ตู้รออยู่ในอนาคต <laughs> อ่วม โอเค ดีดีดวงดี ครั้งแรก ครั้งแรกเลยนี่หว่า โอเคปิดจบไว มิกะไม่มา น่าจะเบื่อกันแหละ <laughs> เมื่อก่อนไม่มายังเยอะ โอเคโอเคไปดีกว่าชื่นใจละ